กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ยกทัพผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัล Agri Plus Award 2024 โครงการสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่ม สินค้าเกษตรนวัตกรรมสู่ตลาดสากล เข้าร่วมออกบูธงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo 2024 เพื่อโชว์ศักยภาพของผู้ประกอบการเกษตรนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ ยกระดับผลิตภัณฑ์ไทย เพิ่มโอกาสในการขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มุ่งสู่ตลาดสากล
ค่ะ สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงณวันพวงมาลัยนะคะ จาก Innovative Pharma Herb หรือแบรนด์สินค้าในแบรนด์ของ Nature Bloom นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับตอบโจทย์ในกลุ่มของผู้สูงวัยรวมถึงกลุ่มที่รักสุขภาพและ concern ในการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ Wellness ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเคนเนตนะครับ มาจากบริษัทกินนอนจำกัดนะครับ ภายใต้แบรนด์ BioBlack ครับ BioBlack ทำนวัตกรรมสังคมนะครับ ชื่อว่าแบรนด์ BioBlack ครับ เป็นนวัตกรรมสังคมที่แปรรูปข้าวก่ำหรือว่าข้าวเหนียวดำเป็นข้าว GI ของจังหวัดพะเยาครับ แล้วก็เป็น superfood ทางภาคเหนือ
ผมเอ็มพลิตดลอัครสิทธิฮิรันนะครับ เจ้าของแบรนด์เอดาซามะนะครับ เครื่องดื่มถั่วแระญี่ปุ่นปรุงสำเร็จชนิดผงครับ เครื่องดื่มของเราก็คืออย่างไม่มีสารอัลฟาทอกซินนะครับ แล้วก็มีคุณประโยชน์สูงไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ คนที่แพ้ถั่วเลยครับก็จะไม่แพ้ถั่วแระญี่ปุ่น แล้วโดยตัวถั่วแระญี่ปุ่นเองเนี่ยครับจะช่วยในเรื่องบำรุงเลือดบำรุงสมอง แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลรักษารูปร่างเพราะมีไฟเบอร์จากเนื้อถั่วสูง มีโปรตีนสูงแคลเซียมสูง แล้วก็ยังมีโฟเลตที่ดูแลเกี่ยวกับฮอร์โมนของในผู้หญิงนะครับ
สวัสดีครับณัฐวัฒน์จากบริษัทนาโนเซรีจำกัด เราทำผลิตภัณฑ์เซรีเอซึ่งเป็นอาหารเสริม synbiotic gummy คือเป็นอาหารเสริมในรูปแบบของ gummy โดยเป็นสารคือโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกรวมกัน เราเรียกว่า synbiotic อยู่ด้วยกัน หมายความ 1 เม็ดเนี่ยเราได้ครบเลยทั้งสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็อาหารของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดูแลสุขภาพด้วย ตัวนี้เนี่ยจะเป็น gummy จากเจลาตินจากเนื้อปลาปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็มีสารโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกที่เป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเลย ในการดูแลสุขภาพทำให้เรามั่นใจว่าเรากินของที่มีประโยชน์จริงๆต่อสุขภาพ แล้วก็จุดเด่นของเรานอกจากสมดุลของทางเดินอาหารแล้วอะครับเรายังช่วยในเรื่องของสมองด้วยนะ เรามีงานวิจัยระดับโลกเลยว่าช่วยลดปัญหาการเกิดอัลไซเมอร์ในผู้สูงวัยช่วยลดปัญหาสมาธิสั้นในเด็กเล็ก แล้วก็ช่วยลดความเครียดซึมเศร้าในคนทำงานได้ด้วย
สวัสดีค่ะวราพรธนากรวรกิจจากบริษัทอนันตาฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการแพ้อาหารค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ support ตั้งแต่เด็กอายุตั้งแต่เริ่มทานนะคะตั้งแต่ 6 เดือนนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ขนมอบกรอบจากผลไม้ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีการเติมน้ำตาลปรุงรสหรือว่ามีเกลือค่ะ ก็ตัวนี้จะเสริมพรีไบโอติกแล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยค่ะ ก็ถัดมาก็จะเป็นตัวคุกกี้นะคะ gluten free ก็คือไม่มีสารก่อภูมิแพ้ 8 ชนิดหลักค่ะ ก็ทานได้ตั้งแต่ 1 ขวบค่ะแล้วก็มีสำหรับน้องที่อายุตั้งแต่ 8 เดือนนะคะ ก็จะเป็นวอฟเฟิลที่เป็นผักผลไม้ไม่มีการปรุงรสเหมือนกันนะคะ แล้วก็หรือว่าเด็กโตหรือผู้ใหญ่ก็จะมีตัววอฟเฟิลที่มีรสชาติที่เป็นอร่อยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่บูธกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ในงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo 2024 วันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2567